ค่ะกลับมาช่วงนี้แน่นอนนะคะข่าวข่าวของเกาหลีเป็นยังไงบ้างค่ะต้องถามพี่ยอมเลย
วันนี้จะเป็นเรื่องของคู่นิชคุณนะคะแล้วก็ทิฟฟานี่นั่นเองค่ะคือต้องบอกเลยว่าคู่นี้ตอนที่เขาคบกันก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะล่าสุดเกิดประเด็นขึ้นมานะคะเมื่อทิฟฟานี่เนี่ยใส่หมวกมิกกี้เมาส์สีแดงซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งโปรดของนิชคุณนะคะก็เลยมีแอนตี้แฟนออกมาโจมตีค่ะ นิชคุณหนุ่มหล่อจากเมืองไทยสมาชิกวง ทู พี เอ็ม ที่หลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจกับทิฟฟานี่วง Girls' Generation ก็โดนแอนตี้แฟนจำนวนหนึ่งต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคายมาตลอดค่ะและล่าสุดนะคะก็มีเรื่องเล็กๆนะคะอย่างเรื่องที่ทิฟฟานี่เนี่ยใส่หมวกสีแดงซึ่งมีลายมิกกี้เมาส์แล้วก็โพสต์ภาพใน Instagram ของเธอค่ะแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะเพราะว่าทำให้นิชคุณเนี่ยถูกรังควานอย่างหนักจากเหล่านักเลงคีย์บอร์ดที่เข้าไปโจมตีใน Twitter ของนิชคุณเพียงเพราะว่าสีแดงนั้นเป็นสีโปรดของเขาและมิกกี้เมาส์ก็เป็นตัวละครโปรดของเขาด้วยค่ะ ก็แน่นอนนะคะที่แฟนเหล่านั้นเนี่ยไม่พอใจค่ะเพราะเหมือนกับว่าทิฟฟานี่เนี่ยใส่หมวกใบนั้นเพื่อเอาใจแฟนหนุ่มของเธอโดยเหล่าแอนตี้แฟนนะคะทวีตข้อความถึงนิชคุณด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานาค่ะว่าคู่ของคุณฟานี่ที่ย่อมาจากชื่อเล่นของทั้งคู่นั้นเป็นคู่จอมปลอมแทยอนต่างหากที่เป็นแฟนตัวจริงของทิฟฟานี่ค่ะเพราะว่าแฟนคลับจำนวนนึงเนี่ยจับคู่จิ้นให้ทิฟฟานี่กับเพื่อนร่วมวงของเธออย่างแทยอนแล้วก็ไม่ยอมรับที่เธอมีแฟนเป็นผู้ชายค่ะ นิชคุณยังโดนด่าด้วยนะคะว่าไปกันคิ้วซะหน่อยนะนายคิ้วหนาและอื่นๆอีกมากมายนะคะจนนิชคุณเนี่ยต้องไล่ลบแล้วก็บล็อกข้อความจากแอนตี้แฟนเหล่านั้นเลยทีเดียวละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะก็มีแฟนๆจำนวนมากที่เข้าไปให้กำลังใจทั้งคู่ค่ะให้อดทนเอาไว้แล้วก็พวกเขาเนี่ยยังรักแล้วก็ให้การสนับสนุนทั้งคู่อยู่เสมอซึ่งทิฟฟานี่นะคะก็เคยได้โพสต์ข้อความว่า you are a diamond dear they can't break you ซึ่งหมายความว่าเธอนั้นแข็งแกร่งดังเพชรแท้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเธอได้ค่ะซึ่งทิฟฟานี่เนี่ยได้มีการบอกว่าเพื่อนของเธอเป็นคนส่งข้อความนี้มาให้และเธอก็ขอบคุณมากถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่นิชคุณโดนโจมตีโดยตรงแต่แฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็คิดว่าเธอน่าจะฝากข้อความนี้ไปถึงนิชคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ล่าสุดนะคะนิชคุณได้พูดถึงกรณีดังกล่าวแล้วผ่านทาง Twitter ของเขาเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะว่า my fans and followers I'm perfectly happy and fine so no need to go head on with those who say otherwise let's keep our manners และแฟนๆที่น่ารักทุกคนครับผมมีความสุขดีแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยขอให้ทุกๆคนอย่าไปสนใจกับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิตเลยนะครับยิ้มเข้าไว้ ก็ถือว่าเป็นอันจบเรื่องนะคะว่าหนุ่มหล่อเนี่ยเขาไม่คิดติดใจถือสาเอาความกับประเด็นที่โดนโจมตีแต่อย่างใดค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคู่รักคนดังในวงการนะคะถ้ายังไงแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ารักกันจริงๆเนาะก็ฝ่าฟันไปให้ได้ระยะเวลาจะพิสูจน์เองนะคะให้กำลังใจด้วยค่ะ